สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ ที่เราจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยพร้อมกับคุณแม่ มาพบมาพ้อกันคือเก่าเรื่องราวของการทำสวนค่ะพี่น้องในคลิปนี้ มาเบิ่งวิธีการ ปลูกผักกวางตุ้งหว่านผักกวางตุ้งค่ะพี่น้อง ผักกวางตุ้ง ปลูกได้ฤดูไหนกันบ้างนะคะสำหรับผักกวางตุ้งนี่เฮาจะบอกไว้เลยว่า ปลูกได้ทุกฤดูกาลขอให้มีแหล่งน้ำนะพี่น้องเพราะว่าผักกวางตุ้งเนี่ย เป็นพืชที่ดูแลง่ายมากๆเลย นี่ค่ะพี่น้องเตรียมพร้อมเอาไปขายแล้วนะคะ มัดละยี่มัดละสิบบาทค่ะพี่น้องใส่เข่งท้ายรถแบบนี้นะคะ เข่งนี้ได้ได้เงินอยู่หกร้อยบาท เก็บบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องจ๊ะเดี๋ยวจะมาอธิบายเกี่ยวกับการดูแลการหว่านให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันสำหรับจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยกับคุณแม่นี่ก็หว่านตั้งแต่ผักกระจอนนะพี่น้อง นี่คือผักกระจอนกำลังเริ่มต้น ที่จะเจริญเติบโตค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งว่าเฮาจะดูแลแบบใดดีเนาะสำหรับผักกระจอน ดอกของเฮา ผักกระจอนดอกหลังจากที่เฮาหว่านเสร็จสรรพเรียบร้อยได้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ให้ฉีดพ่นสารกำจัดแมลงทันทีเป็นสารกำจัดแมงมัดเด้อพี่น้องจ๊ะให้ฉีดให้ทั่วแปลงเลยสำหรับการหว่านนี่ เฮาจะปกคลุมด้วยฟาง บ่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าฝนหน้าแล้งปกคลุมด้วยฟางได้นะพี่น้องเพราะว่าจะเพิ่มความ เอ่อชุ่มชื้นให้แก่หน้าดินของเฮาเพราะว่าผักกระจอนนี่จะขาดน้ำบ่ได้ถึงแม้ว่าฝนตกผักกระจอนก็มักคือกันเด้พี่น้อง รับรองเลยว่าจะบ่เปื่อย ถ้าเกิดผักกระจอนเปื่อยนี่แสดงว่าเฮาหว่านถี่เกินไป ถ้าเกิดอายุผักกระจอนประมาณ แปดวัน ถึงสิบวันเนี่ยให้เฮาถอนทิ้งได้เลยนะพี่น้อง เอ่อค่อยๆเลือกเอาต้นที่บ่สมบูรณ์ถอนทิ้งแล้วก็ฉีดสารกำจัดแมลงแมงมัดได้เลย ระยะแรกๆเนี่ย ให้เฮาฉีดวันเว้นวันนะคะเพราะว่าแมงมัดช่วงนี้จะอันตรายที่สุดเลยเพิ่นกำลังออกใบเบาแต่ว่าบ่ทันได้ออกยอดนะพี่น้องบ่ทันได้แทงยอดเลยนะคะ ผู้ใดสนใจเกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัวอายุสั้นดูช่องของจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยนะพี่น้องตอนนี้ก็ผักกระจอนของเฮา ก็กำลังเจริญเติบโตหลังจากที่เฮาฉีดสารกำจัดแมลงไปนะคะ สารกำจัดแมลงที่เฮาใส่เนี่ยจะใส่อิมาเมกตินเบนโซเอตมันจะได้ทั้งแมลงแล้วก็พวกหนอนแต่ว่าแมงมัดจะมีสารอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องจ๊ะสารตัวนั้นป้าจอย ตอนนี้จำบ่ได้ว่าสารตัวใดแต่ว่าได้ลงคลิปให้พี่น้องของเราได้รับรู้แล้ว ผู้ใดอยากชม อยากเบิ่งว่าสารตัวใดให้พี่น้องกดเข้าไปที่โปรไฟล์แล้วก็กดคำว่าวิดีโอแล้วก็เลื่อนขึ้นนะพี่น้องจะเจอทุกคลิปนะคะ หรือที่ช่องประจอยเกษตรฮาจีก็ได้คือกันนะตัวนี้มัดละสิบบาทนะพี่น้องเฮาเอาไปรอขายตามบ้านของเฮานะคะ มัดละสิบบาท ได้เช้าละหกร้อยบาทนะ ตอนนี้ได้ปลูกแต่ผักกะจ้อน ถ้าเกิดมีพริกมีบะเขือได้เช้าละพันถึง สองพัน บาทเลยทีเดียวนะสำหรับเอ่อการทำสวนครัวอายุสั้น ถ้าเกิดเฮาขยันปลูกบ่อดตายพี่น้อง ได้รายเอ่อเสาละห้าพันเสาละร้อยก็ถือว่าดีที่สุดแล้วสำหรับการปลูกผักกะจ้อน เพราะว่าผักกะจ้อนนี่อายุเก็บเกี่ยวจะอยู่ที่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะ การเก็บของเฮาก็เลือกเอาตรงที่มีดอกมันจังขายง่ายนะพี่น้องนี่ วิธีการดูแลก็บอกไปแล้วนะพี่น้อง ให้พี่น้องหมั่นฉีดสารกำจัดแมงมัด แล้วก็รดน้ำให้สม่ำเสมอ นี่เราจะปลูกหว่านเป็นช่วงๆไป ภาพที่เห็นอยู่นี่ก็คือ แปลงแปลงที่เราปลูกเริ่มเติบโตแล้วก็เขียวชอุ่มอยู่ แต่ที่นี่เราก็เริ่มต้นปลูกไปเรื่อยๆ ได้เงินอยู่ทุกวันค่ะพี่น้อง เพราะว่าผักกะจ้อนดอกเนี่ยเป็นพืชที่ดูแลง่าย โตไวพร้อมนะ อายุหนึ่งเดือนแค่นั้นก็ได้เงินแล้วนะพี่น้องคะสำหรับผู้ที่รักการปลูกเบิ่งในช่องจิ๋วแจ๋วก็ได้เด้อพี่น้องจ๋านี่ นี่ค่ะพี่น้องครับปลูกได้ทุกฤดูกาลบ่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าแล้งหน้าหนาวหน้าหนาวแฮงงามนะพี่น้องหน้าหนาวแฮงขายดี แต่ว่าถ้าเกิดเฮาไปขายในตลาดเนี่ยผักมันจะหลายหน้าหนาวเพราะฉะนั้นให้พี่น้องของเฮาเก็บขายเอาเองเลยนะคะ ขายอยู่ที่ตามหมู่บ้านเฮานี่แหละ ตอนเช้าตอนเช้าไปขายทุกวันทุกวันเฮาจะรดน้ำทุกๆวัน ตอนเช้าก็ได้ครั้งละหนึ่งวันละหนึ่งครั้งนะพี่น้อง บางคนอาจจะยังบ่เข้าใจ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าจะทำแบบใดกันดีนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะเราทำแปลงเริ่มต้นทำแปลงตีแปลงแบบนี้เลย ไถเอารถไถไถให้ละเอียดแล้วก็มาเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้มันเป็นแปลงแบบนี้นะคะ นี่ช่วงที่เอ่อช่วงหน้าแล้งจะปลูกดีนะพี่น้องมันจะเคลียร์ดี แต่ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเวลาเราไถให้เนี่ยเราจะไถบ่ได้ก็เลยต้องเอาเป็นว่าช่วงที่ฝนหยุดตกก่อนนะคะ ให้ดินแห้งๆก่อนมันจึงเกิดดีนะพี่น้อง ถ้าเกิดดินชุ่มๆเนี่ย มันก็เกิดดีอยู่แต่ว่าเราจะตีแปลงได้บ่งามนะคะ นี่คือการตีแปลงของเราหลังจากที่เราตีแปลงแล้วเคลียร์แปลงให้เนียนเลย ตีแปลงแล้วก็หว่านนะพี่น้องหว่านหว่านหว่านแล้วก็เอาฟางกลบฟางกลบแล้วก็รดน้ำได้ทันทีตัวนี้บ่ได้ใส่สารกำจัดวัชพืชเลยนะพี่น้อง ถ้าเกิดเราใส่ยาคุมเนี่ย มันจะทำให้แพ้เอ่อเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ก็อาจจะบ่เกิด เพราะฉะนั้นการปลูกผักกวางตุ้งไม่จำเป็นต้องใช้คุมวัชพืช ถ้าเกิดเราใส่ยาคุมวัชพืชเนี่ยก็แสดงว่าคุมให้ผักเราบ่เกิดคือกัน มันจะเป็นลักษณะนี้นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นให้เราหว่านหว่านแล้วค่อยถอนเอาสำหรับผู้ใดแปลงผู้ใดที่มี หญ้าใบแหลมเนี่ยสามารถฉีดหญ้าใบแหลมได้เลยนะคะ จะมีขายอยู่ตามร้านขายพวกสารเคมีทั่วไปเด้อหญ้าใบแหลมอันใดก็ได้คือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้องฉีดช่วงหญ้าเพิ่นกำลังเกิดถึงจะตายดีเนาะ นี่แหละผลผลิตของเฮานะคะ พี่น้องนี่นำไปขาย ถ้าเกิดได้ได้ซ้ำนี่ตามที่อยู่ในกระบะรถเนี่ยได้เงินเป็นพันเลยนะพี่น้อง จะทั้งส่งให้แม่ค้าคนกลางก็มี ถ้าเกิดมันออกหลายๆเฮาต้องส่งแม่ค้าคนกลาง หรือเฮาต้องขายทั้งเช้าทั้งเย็นเลาะขายนำตลาดนัดเฮาเลาะขายนำบ้านเฮาก็ได้คือกันนะคะ นี่จะเป็นลักษณะนี้ ผักกวางตุ้งเป็นผักที่ลูกค้าต้องการสูง เพราะว่ามีผลประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่น้อง สามารถพี่น้องของเฮาตามบ้านนอกบ้านนาของเฮาเพิ่นมักเอาไปลวกกินกับน้ำพริกกับส้มตำเนาะ แล้วก็เป็นแกงส้มแกงหยังก็ได้คือกันสำหรับผักกวางตุ้งดูแลง่ายค่ะพี่น้องคะหนึ่งกระป๋องหนึ่งเมล็ดเอ่อเมล็ดเพิ่นหนึ่งกระป๋องเนี่ยราคาสามสิบห้าบาทนะพี่น้องสามสิบห้าบาทนี่พี่น้องเชื่อบ่ได้เงินเป็นหมื่นเลยสำหรับผักกวางตุ้งถ้าเฮาขายเองนะ ถ้าขายเองนี่กำไรเฮาจะได้เยอะเลยป้าจอยบ่เฮ็ดหยังปลูกแต่กวางตุ้งดอกนี่ล่ะเพราะว่าหนึ่งเดือนเพิ่นก็ได้รับผลผลิตแล้ว ถ้าเกิดปลูกข้าวโพดมันสำปะหลังเนี่ยปีละหนึ่งครั้งเด้พี่น้องมันสำปะหลังของเฮาแล้วก็ลงทุนเยอะมากๆเลยสำหรับกวางตุ้งดอกนี่ก็บ่มีหยังก็แค่ซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วก็ขี้ไก่มาหว่านคือปุ๋ยคอกนะพี่น้องแล้วก็พวกปุ๋ย ปุ๋ยเอ่อสิบแปด สิบสอง หก ปุ๋ยสูตรนี่ใส่ดี แล้วก็ปุ๋ยยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด เป็นสูตรที่ที่เฮาใส่กันอยู่ทุกวันนี้ ผลผลิตก็ก็ได้พอสมควรอยู่นะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะ อีกหนึ่งอาชีพที่ป้าจอยอยากให้ทุกๆคนได้ทำกัน มันได้ทำเงินไวผู้ใดที่มีหนี้มีสินรายวันรายเดือนก็สามารถปลูกผักสวนครัวชนิดนี้ได้นะคะ มีเรื่องราวดีๆก็มาบอกพี่บอกน้องของเฮาแล้วก็บ่แม่นแต่เก็บยอดขายเด้พี่น้องแหนงแขนงของเขาเนี่ยก็ได้ขายอีกเป็นรอบที่สองนะคะ ยกเว้นหน้าฝนหน้าฝนนี่เวเวลาเฮาเอายอดออกนี่มันจะเปื่อย ถ้าเกิดหน้าหนาวหรือหน้าแล้งเนี่ย มันจะป่งขึ้น ได้ขายเป็นรอบที่สองโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ